บัดนี้วันที่ สิบห้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองห้าหกเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ที่ข้าพเจ้านาย Jaturong Phonthawon ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ <coughs> มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาม บทสวดไตรสรณคมน์ <coughs> พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโส <coughs> โสติเมโหตุสัพพทา ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ อัตถโข จตุนนัง สาธุวสากายิกานัง เทวานัง เอตทะโว อายังโข ภะคะวา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภะคะวาเตนุปสังกัปเมยะมา อุปสังกมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะกาถาภาสยามติ อัตโขตาเทวตาเสยยะตาปินามา ปะละวาปุริโสสมิชิตังวาปาหังปัสสาเรยะปัสสาริตังวาปาหังสมิเจยะ เอวะเมวะ สุตตาวาเสสุเทเวสุอัตรา ราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัตตังสุเอกมันตังทิตโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตัจจภิกขโว สมาทหังสุงจิตตังอัตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิขะคะเอตวาอินทริยานิ รักขันติปันทิตาติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจมเนชา เตจรันติสุตตาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายานัง ปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเว ทัสสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตคาถาตังทัสนายะภิกขุสังฆจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิติยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เตสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขภิกข ภิกขุภควโตปัจจโชสุงภควาเอตตะโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยัตถาภูมาทัสสติตาเยสิตาสิริคัปปรังปหิตตา สมาหิตาปุโธสีหาวะสลีนาโลมาอังสาวิสุมพุโน โอทะมะนะสา สุตตา วิปัสสนมาวิลา ปิยโยปัญจเสเตยตวาวันเนกาลปีละวัฏเว ตโตอมันตยิสตาสาวเกสสเนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปะมะการุงสุตวาพุทธัสสะสสานัง เตสัมปา ตุระหุยานังอมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตมัตตกุงอาสังอัฏสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะ ทัสสุงอเปเกนันตมัตตกุงทิสาภพาภุปาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสตถาสาวเกสสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตายิตามิคิราหิอุนุปปโส สัตตสหัสสาวยัคขาคุมมาปาปิละวัตวะอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังชัสสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันเนโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายัคขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อิจเจเตโสรสสหัสสา ยักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายัคขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง กุมภีโรราชกหิโกเวปุลัสสะวิเนสนังพิยโยนังสตสหัสสังยัคขานังปยิรุปาสติ กุมภีโรราชกหิโกโสปกาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาตตรัตโตปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชาจิสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหปลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาติสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหปลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตตารัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังตตาระโตทักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ตันทันละมานะอัตตังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวันนิจะ กาสถา มายา กุเกนตุ เวเกนตุ วิภู จะวิโตสหจันทโนมะกะเสโตจะกินโนมันทุนิมันทุจะอาปาโทโอปะมัญโยจะ เทวสุโตจตามาตลีจิตตเสโนจะคัตตัมโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิกโขเจวะติมปารุสุริวัชสาเอเตจันเย จราชาโนคันทัพพาสหราชุพีโมทนาอาภิมากามุงภิกุณังสมิติงวนัง อาตาคูนาภาษานาคาเวสาลาทตาหัจฉกากัมพลสตาราคู ปายาคาสหยาติปียามุนาตตารัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวันโนมหานากาโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคาราเช สหสาหรันติทิพพาทิชาปกิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตถานาคาราชานามาสิสุปันนาโตเขมกาสิพุตโต สันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสารนามังกังสุพุทธัง ชิตตาวชิระหัตเถนะมุสามุตตังอสุราสิตาภาตาโรวาสวัสเสเตอิติมันโตยสสิโน กาลกัญชามหาพิมาอสุราธนะ เวคสาเวปาจิตติสุจิตติจัปมาราชา ราโทมุนามุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโรจนามกา สันนาหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปากมุงสัมมโยธานิปัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโย ตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคู เทวายสัสสิโนทัสเสเตสสากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง เวนตุจเต วาสหาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทันสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทัพพลาหกาวสูนังวสโวเสโต สักโกปะคะปุรินทโตทัสเสเตสสากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชลมัคคิริสาวิวะอาริตโกจโรชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิระอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตสตากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง สมานา <coughs> มหาสมนา มานุสสามานุสุตตมา คิตตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคะปหาปาราคาอาคูเทวายสสิโน ทัสเสเตชะสากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังสุกกาการุมหาอรุณาอาคูเวกานัสสาสหะ โอทาตะขยาปามุกาอาคูเทวาวิจักขณาสมะสทามะ ตาหาระคชามิสกายะจยสสิโน ฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติอาเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวานัง เขมิยาตุสิตายามากัตตกาจยสสิโน ลัมพิตกาลามเสตาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาตาคูปรนิมมิตา ตัสเสเตสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโน มุทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวานัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคัญชงเยจันเยสติสาสหะปวุตชาติมัคคิลังโอตตินนามนาสวัง ทักเคโมคะตรังนาคังจันตังวะอสิตาสิตังสุพรหมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภคะสมิติงวนังสหสัพพมโลกานัง มหาพรหมาภิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิมากายโยยสัสสิโส ตเสเตอิสระอาคูปัญเจกะวสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต <coughs> สินเทสพรัมมเกมาระเสนาอภิกามิปันสะ กัหัสสะมันทิยังเอกะ กันหตะพันตะถะราเคนะพันธมัตตุโวสมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจจิตะโกจินังอิติตตะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาทาลมาหัจจะสารังกัตวานะเพระวังยะถาปหุสโกเมโก ฐานะยันโตสวิชุโกทัสสา โสปจุทาวัตติสังกุโตอา สายังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานะจักกุมาตโต อามันตยิสตาสาวเกสสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสัสสานัง <coughs> วิตาราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินจยุงสัพเพวิชิตสังกามา ปยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาปาราณสียังวิหารติอิสิปตเน มิคาทเย ตัจจะโข ภะคะวาปัญจะวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เตวะเม ภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพาโจจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโพทุชนิโกอนาริโย อนัตตสันหิโตโยจายังอัตตกิละมัฏฐานุโภโคทุกโขอนิย ระริโยอนัตตสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปาสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปาสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโขเสยติถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุกรณีญาณกรณีอุปาสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขะ มรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขะ โทมนุสสะ ปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขวิเยหิวิปโยโค ทุกโขยัมปัจจังนะละปฏิตัมปิทุกขังสกิตเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาปโนภวิปา นันทิราคะสหคตาจัจจตชราภินันทินีเสยยติถังกามตัณหาภาวตัณหาวิภาวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธ อริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะ อาเสสวิราคิ นิโรโธจาโคปนิ ตินิสสโกมุตติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายาเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโขเสยติสังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว <coughs> บุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเว บุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวบุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงปะทุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิตังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิตังทุกขานิโรโธอริยสัจจัน ติกาพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิตังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกะตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปฏิรัตวังทวาทสาการัง ยถาภูตังญาณทัสสานังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสามรเกสพรัมมเก สัสสมณพรามณียาปชายะสเทวนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจักโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปฏิรัตวังตวาสาการัง ยถาภูตังญาณทัสสานังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสามรเกสัม พรัมมเกสัสสมณพรามณียาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจัตยาสิงอานันจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอาคุปปา เมวุมุตติอายะมันติชาตินติธานิปุนัพพ โวติอิทธมะโวจะภะคะวะโตอัตตนามาปัญจวัคคียาภิกขุ ภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุงอิมัสมิงจัปปนะเวยกรณัสมิง ปัญญมาเนอายสมโตโกนตัญญสาวีระชังวิตามาลังธัมมจักขุงอุทปติ ยังกินจิสมุทยังธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควาธัมมจักเกภุมมาเทวา สัตตมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิกาทะเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยัง สิ ปตเนมิกาทะเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสัมมาเนนะวะพรามเนนะวะเทวานะวะมาเรนะวะพรหมุนาวะเกนะจิ วะโลกัสสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวาสวัตติ เทวาทัสสะมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาปารณสียังอิสิปตเนมิกาตเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติยังอปติวัตติยังสมณเนนะวาพรามเนนะวาเทวานะวามาเรนะ วาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินติอิติหะเตนะคณเนเตนะมุหุตเตนะ ยาวะพรหมาโลกาสัตโตอาภุกัจจิอายัญจะทัสหัสสีโลกธาตุสังกัปปิ สัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปตุระโหสิ อาติกัมไมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโกภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโกโกนตัญโย อัญญาสิวัตโกโกนตัญโยติอิติหังอายสมโตโกนตัญญสะอัญญะ โกนตัญโยเตวะนามังอโหสิ Part สองครับ